นี่เอามาปลูกนี่เพราะวันป่า
บ่
มันหอม
เออ ปลูกไว้แท่งนี่แหละ อ่ะ There you go.
Let me get that bucket to put all the manure in so I can carry it down. When dogs finish drinking it.
นั่นไง bucket, another one.
Where?
นั่นไง Put rubbish out.
No, it's bullshit.
เพิ่มไปแล้วอีกขั้นนะคะ โคกหนองนา โมเดล แดดออกน้ำไหลดีมาก
Over there.
Brother พี่ชาย ลงตะไคร้ ลงข่า ลุงเอาข่ามาให้ ลงตะไคร้ลงข่าไม่ให้ดินมันทรุด น้ำสวยมาก ดูดูดูน้ำไหลโซลาร์เซลล์จากธรรมชาติ นี่ต้นเงาะ ต้นมะม่วง มะพร้าว ดูดูดูกำลังสร้าง ครอบครัวของเราดูสมชาย เอาขี้วัวไปใส่หลุม ปลูกข่า